ใครที่ถ่ายคลิปรีวิวสินค้าอยู่มันมีของอยู่ชิ้นหนึ่งฮะที่ทำให้เพื่อนๆเนี่ยจบงานได้ไวขึ้น จะลองฟังกันดูไหมครับ ต้องบอกว่าปัญหาที่เอ็มเจอตั้งแต่เริ่มถ่ายคลิปรีวิวสินค้าเนี่ยคือการที่เราต้องมานั่ง set up อุปกรณ์เนี่ยคือโคตรนานครับ โดยเฉพาะการที่เราต้องถ่ายตัวมุม tabletop เราต้องมานั่งกาง C-stand ถ่วงน้ำหนักถ่วงถุงทรายเพื่อถ่ายจิ๊ดเนี่ยเอ็มก็เลยไปถาม ChatGPT Gemini แล้วก็ Grok ครับทั้ง สาม ตัวครับบอกมาคล้ายๆกันเลยฮะให้ลองใช้ตัว Ulanzi TH04 ฮะเอาง่ายๆมันคือขาตั้งกล้องที่หนีบเข้ากับตัวโต๊ะที่หน้าตามันเนี่ยดันไปคล้ายๆกับโคมไฟอีเกียนั่นแหละฮะเวลาใช้งานเนี่ยแค่เอาตัวขาของเขาอะครับไปหนีบกับตัวโต๊ะหมุนๆๆๆก็ใช้ได้แล้วครับไม่ยากฮะติดตั้งง่ายเลยครับแล้วหลังจากที่ใช้มาเนี่ยตัวแขนเขารับน้ำหนักกล้องรวมเลนส์ที่หนักเกือบสองโลของ เอ็มได้แบบคอไม่ตกนะฮะและที่เอ็มบอกไปต้นคลิปครับว่าเหตุผลที่มันทำให้งานจบไวขึ้นเนี่ยเพราะหัวบอลของเขาอะครับเป็นระบบ Uka ที่เป็น Quick Release รองรับ เอฟ สามสิบแปด ได้เอาง่ายๆเลยคือมันถอดประกอบได้ไวครับเวลาถ่ายจริงๆเราก็สามารถจะย้ายอุปกรณ์ไปมาได้แบบง่ายๆฮะแต่เอ็มจะบอกว่าไอ้แขนหรือขาตัวเนี้ยมันไม่ได้เหมาะกับทุกคนนะฮะเพราะด้วยความที่มันต้องเอาไปหนีบกับตัวโต๊ะเวลาที่เราชนหรือเอาแขนไปพาดเนี่ยมันยังไงก็สั่นนะครับและถ้าใครรับกับข้อเสียกับปัญหาที่เอ็มบอกไปได้ซื้อไปยังไงก็ได้ใช้ครับเพราะมันช่วยทำให้จบงานได้ไวขึ้นยังไงเอ็มแปะลิงก์ไว้เรียบร้อยแล้วกดเข้าไปดูกันก่อนได้นะสำหรับ